สบายดีสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุมคนว่าจะเป็นพี่น้องภายในประเทศและก็ต่างประเทศนํเด้อเนาะผู้พ่อกับสว่างตอนนี้เนาะก็อยู่บริเวณเฮือนน้องหนิงเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ สว่างก็มามาดินน้ำน้องหนิงอีกคือเก่าเนาะเพราะว่าหนุ่มไทยสามหนุ่มเพิ่นก็ มาดินน้ำน้องหนิงเนาะทางก็ได้มาน้ำเพิ่นเนาะ ก็ เพื่อเป็นการชักษาเสียเวลาเนาะพ่อแม่พี่น้องสว่างสิพาพ่อแม่พี่น้องเนาะเข้าไป ไปหาน้องหนิงกันเลยเนาะ ที่สาบัวคำ
หักมาส่วนหนึ่งได้อีกสองส่วนกว่า
อ้าตึก
ว่าพวกนี้มีสามส่วน
พี่ดึก
สองเส้นเนาะ
ถือว่ามาส่วนหนึง
แม่น หากำลังหากำลังเริ่ม ย่างหากำลังเริ่ม บางคนกับคุณแล้วถากไว้แน่ป่ะ
กีฬาเพิ่นสิเมื่อยอุ้มน้องก่อน
แม่น
จับนะจับให้เราแน่นะป้า
ยาวโลด
เออผมเคยเคยเอาแล้วบัดนี้นะมือนี้
กดอยู่บ่ กดให้เพิ่นอยู่บ่บ่ได้คือบ่ได้กดแท้เบิ่งดู สาบัวเจะกดให้เพิ่นอยู่บ่
ยังบ่ได้กดเรา
อืม
โอ้สบายดีค่ะป้าเออสบายดี
อ้าวขอบใจขอเด้อขอจับกล้องให้เจ้า
น่าเห็นตัวจริงแล้วเนาะสบายดีเด้อ
ว่าพ่อได้น้องสาว
สบายดีอีกเทื่อเด้อเนาะสบายดีรอบสอง เนาะทางว่าพรเพิ่นก็อุ้มหูบเมียเพิ่นเนาะ
แม่บ่ได้อยู่บ่น้องหนิง
เสียงเปียก
เนี่ยก็จะไปถ่ายแล้วบ่ดี
ทุกๆช่อง
ตัง
ตัง
ว่าเอาตัวอีกมีสามเลยมันจะเข้าห้อง บอยไม้นี่
เดี๋ยวเราล้านน้อย
แกนน้อย
ๆแขกต้อนรับบ่
โลก ให้ สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัว
หันหันหูคนมาเลยล่ะ
เปิดผ้า
หูคนนั้นล่ะยังบ่ได้
ทันลูก
เอ้งามได้นำเมียคนแต่เฮาเห็นมันก็แม่น
บ่จื้อหน้าเพิ่น
บ่บ่จื้อก็ยังคิดออกเลย
บ่ออกเลยว่ะ
โดย
เคยมาแต่บ่จื้อเนาะเราก็ยังยังนั่นอยู่เนาะล่ะเนาะ ก็ยังทำใจบ่ได้ปานใดติน้องหล่ะเนาะก็ยังคิดฮอดคิดถึงคือเก่านั่นแหละเนาะ อืมลูกลูกเมียเราก็บ่ได้ห่างกันจักเทื่อ
เป็นเสียมือวันที่เท่าไหร่นะ
มาแล้วตัวเก่า
สองสามวันกระโปรงมือซื่อน่ะ
ยังมึงกระเป๋าไอ้
เป็นยังไงอ่ะมาอันเห็นตัวจริงน้องหนิงคือในโทรศัพท์อยู่บ่
เอออยู่ตัวน้อย
ว่าตัวน้อยตัวน้อยเราเป็นคนตัวน้อยเนาะ
แต่ก็ได้หัวแต่กา
เดี๋ยวมันหัวบัด เป็น มันก็ไปเลย
ถ้าเป็นคนสิแบบโตน้อยเสียงก็พูดเบาๆน้อยๆนะคือในคลิปเลยแหละ
หลานบ่ได้ให้บ่น้องเมื่อคืน ให้อยู่บ่อ๋อ ใครแน่มันบอก
นุ่มหยังคุณลูกก่อน นุ่มผงนุ่ม พกชุ่มนุ่ม
นุ่มฟงเบอร์ยังนางเบอร์หนึ่งบ่
กล้องแดงๆลูโปไปยักบ่ลูโปบ่หรือ น่าสิแม่นแบบนั้นน่ะกล้องแดงเมื่อกี้เพิ่นเอามาติด
น้องน้องกินนมอีหยังซื้อนม
แม่นลูโปน่ะ
เอากล้องมาให้เพิ่นเบิ่ง
หาเมื่อฮอดเมืองไทยแล้วห้าจะส่งมา
แม่ก็เรียกแม่นแดงในกล่องมัน
แม่น ก็ต้องบอกยี่ห้อเนาะ
โป
ลูกลูกน้อยแต่ละคน
แม่
เข่าได้ฉันน้องนิงเข่านะเบิดแต่บ่นาง ยังอยู่เนาะ
เขาน่าจะแนะนำบ่ให้ป้อนเนาะหกเดือนจังป้อน
คือคือคือเมืองไทยนี่ เกิดแรกๆเขาสิบ่ป้อน
แม่น
อันมื้อนั้นผมเห็นผู้ใดบ่ป้อนตัวน้อยๆนี่ก็
เพิ่นนั่นแหละป้อน
โอ้
เพิ่นตีเข่าเพิ่น
อ่าน้าสาวเพิ่น
เออ
น้าสาวเพิ่น
เพิ่นน่ะยัดเขายัดเขา
เพิ่นให้เด้
เด็กซุนี่ คันคัน
เพราะว่า
อ่าอีพ่อเลี้ยงหลานอยู่บ้านเนาะสิกินตั้งแต่
โดย
ซ้ำนี่นี่หาหกหาสามเดือนสี่เดือนนี่คือน่าจะกินแต่นมซะก่อน
แม่น
เพราะว่าทางบ้านเฮาน่ะ
เป็นเขาอด
มันก็บางคนก็เฮ็ดได้บางคนก็เฮ็ดบ่ได้ตัวนี้ครับ
แต่ว่าอีพ่ออีแม่เฮาอั่น การเลี้ยงลูกเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่นล่ะ
ครับ
อ่าซุมื้อนี้มันก็วิวัฒนาการจังไดแต่ว่าเด็กน้อยบางคนมันก็กระเพาะรับบ่ได้
แม่
เด็กน้อยบางคนก็รับได้
อันนี้ที่แรกจะบ่ยกป้อนเนาะเพราะว่านี่บ่เห็นแม่เพิ่นแน่เด็กน้อยมันให้
เออก็นั่นล่ะ
เล็กน้อยให้เล็กน้อย
แต่ว่าเพิ่นผมว่าเดี๋ยวเบิ่งเพิ่นเพิ่นก็คือ จุดใจเอ่อจุดที่จริงเพิ่นก็อยากให้หลานอิ่ม
แม่นมันจะได้บ่ให้
หลานอิ่มแต่ว่า
เด้
เดี๋ยวมันก็สิปล่อยหลายซน
โดย
ร้านให้ที่อู้ความเหนือเนาะ
แต่เมื่อวานท้องน้องก็ได้มาบอกเพิ่นแล้วว่าหยุดโกนเข่าหั้นนะบ่ให้กินนมไปโกน แม่นบ่ได้ป้อนที่นะ อันนี้เนาะบ่ป้อนก็ยา เพราะว่านมผงกับนมแม่นี่ นมผงมันต่างมันจะอิ่มเลยแม่นบ่ล่ะ ถ้าคนคุ้นเคยมันสิง่ายหั้นนะ นั่นแหละพยายามเนาะแต่เพิ่นก็ลดลงแล้วเด้บ่ให้กันเนาะ
ถ้าว่ามันบ่ให้ก็บ่ป้อนบ่เป็นหยังเนาะ
บ่ให้ก็บ่เป็นหยัง
งวดหน้าหาหมู่พ่อใหญ่มากหมู่พวกพ่อใหญ่ก็สิกลับมาแวะเวียนเรื่อยๆครับเอาของฝาก
แม่เพิ่นไปเสียใหม่
โดยแม่นแม่น
คือว่าสิมีอันงานบุญเกิดขึ้นเนี่ยได้อันไอ้เอ้ยนี่
จังหน่อยก็
ที่เฮ็ดบุญน่ะ
เพิ่นเซ็ตบุญ
เพิ่นสิได้บุญ
มื้อใดเร็วๆนี่บอก
แฮมเจ็ดคำบ่
มื้อแฮมสามคำสามค
บ่แฮมสามอ่ะ ก็ก็เมื่อวันที่ยังวันที่เท่าไหร่เนาะ
ำก็บ่ได้ไล่วันที่ใช่ไหม มื้อนี้จะจะทำผู้มื้อนี้สิบมื้อ
มื้อนี้สิบเอ็ดค่
ก็ยังบ่โดนยังประมาณสี่ห้ามื้อ
ฮอดทิศซ้ำนะ
มันก็จอดเนาะมันก็เลยสิ
ำเอ้ยกลับไปเราสิได้กลับมาอีกได้อเท่าไหร่เนาะ
เดี๋ยวก็มีโอกาสมาเรื่อยๆล่ะเพราะว่าวางแผนไว้ได้มาเรื่อย
ว่าเฮ็ดเร็วแน่เนาะคนเรามีเนาะ
ๆแต่ว่าก็
เพิ่นก็อยากมาเยี่ยมมายาม
เออว่าก็หลายคน
โดย
ขนาดกล่องน่ะยังเก็บไว้อยู่บ่ซั่นล่ะกล่องนมน่ะ
ถิ่มแล้วก็
แต่เจ้าบ่ฮู้ชื่อเลยแม่นบ่
บ่ยากดอก เดี๋ยวถ้า ยูทูบเบอร์มันสิจัดเอง
ถ่ายรูปไปเลยเหรอ
เพราะว่าคาว่าเด็กน้อยกินนมนี่มันถูกเขาบ่เป็นหยังเนาะเพราะว่าเปลี่ยนนมอื่นแล้วญาติเด็กน้อยเจ็บท้องเจ็บหยังนะ
ให้ให้ให้เพื่อนนั่งทายให้ให้นั่งหน่อยทายให้
ถ่ายรูปเพิ่น
ถ่ายรูปไปดู
ไปหลายคนบอกน้ำผู้เฒ่าเฮ็ดบ่อยากเป็น
<laughs>
ถ่ายมาทุกคน
โอ้เพิ่นจะให้ถ่าย
การอาบน้ำ
สาบัวเจ้าเตรียม
น้ำบ่ได้อาบจักคน
บ่ได้อาบแต่คนเอ้ยไปนอนได้คืน
อ่าถ้าฝุ่นเนาะ ทางช่อง YouTube
ว่าบ้านอากาศบ้านหนาวบ้านมันหนาว
บ่ได้มีคนไปนอนหน้าบ่บัดนี้เนาะล่ะ มีคนไปนอนหน้าบ่ โอ้
ว่าสิมาตั้งแต่เป็นเสียมือแรกแต่ว่ามันร่วมทีมบ่ทันเลย
อยู่คนละหมอง
คนละหม่องเลยมาบ่ทันเนาะ โดยโดย
จะได้คลิปนี่
ในคลิปก็เบิ่งในคลิปก่อนเนาะ โดย
เป็นยังไงอ้าย มาเที่ยวนี้ ทาง ยูทูบเบอร์เฮา
ใจหลาย
ใจหลาย
เพิ่มใจอบอุ่นหนาวหนาวอบอุ่นเลย
แต่หนาวก็ยังอุ่นแหละเนาะ
มีแต่รอยยิ้ม
ถือว่ามาเที่ยวนี้บ่ผิดหวังเนาะ
บ่
หลักๆเพิ่นก็บังลมให้
เป็นก็ไม้เพิ่นอยู่ได้เนาะฝุ่น เพิ่นบังลมให้เบิดเลย
เจอหลายปานนี้เนาะ อันนี้มันเกินเกินคาด
อุ่นเลย
อันนั่งนิ่งได้สละเห็นทางเพิ่นมากะ
ยังบ่ปะบ่ถิ่มเฮาแล้วล่ะเนาะ ยังหักแพงเฮาคือเก่า
คนไทยหลายคนที่อยู่ตัวเจ้า
ก็ดีใจ
แต่ว่าเพิ่นก็หาโอกาสมาคือกัน บางคนมาบ่ได้เพิ่นก็เบิ่งนำกันกับหมู่พ่อใหญ่นี่
คลิปอยู่แต่ว่ามาบ่ได้
เกือบทั่วโลกอะบ่ว่า
มีเวลาทุกคนเนาะ
เทียบอยู่ไส เขาบอกว่าน้องหนิงน้องหนิงเป็นตะลุโตนแล้ว เป็นตะลุโตนเลยไหม พอกำซ้ำกำซัดบัดนี้ก็ให้หายโรคหายภัย ให้สิ่งดีๆเข้ามาในครอบครัวสิ่งที่หายก็
ลงมือหาลูก
จากไป
เพราะว่าเพิ่นอวยพรอวยไส้
พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางพระมณี ที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ อยู่สถานแห่งนี้ขอให้ดลบันดาลปกปักรักษาครอบครัวน้อง มีแต่ความสุขความเจริญ หากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดคิดมุ่งหวังทำลาย และคิดร้ายต่อเศร้า ครอบครัวของน้อง ก็ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลบันดาลใจศัตรูร้ายให้กลับกลายเป็นมิตรที่ดี สาธุขอบคุณ รวมพลัง ซึ่งยูทูบทุกคนทั่วโลกในอีหลาก็จะสิ่ง
รวม น้อง เพิ่นเนาะเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่น
ดี
อ้ายเพิ่นก็
เดี๋ยวเราจะได้มาหลายกว่านี้ดีดอก
เอารถมาเองเลยเด้อแต่น่ะเด้อ
แขน
ขับบ่เป็น
เออเบิ่งเวลาเจ้าใกล้ปิดคลิปไป
มันยากตอนเสี่ยงอยู่เลย
โดยได้
เออก็คุยกันไปเรื่อยๆก่อน
โดยโดย
จังใกล้ๆใกล้ๆก็จังให้เพิ่นผูกแขน
ขับเลนเดียวกันได้ว่ามือขับรถ
เจ้า
มาข้างเดียวกัน
ว่าสมควร
โอ้
เวลา
ผูกเลยผูกเลยตามสบายเลย
ตามสบายเลย
โอ้คิดว่าเพิ่นว่าหยังไปนู่นถูกเลยอ้ายตามสบายจ้ะ
ก็จะผูกแขนให้ทางบ่าวพรกับน้องหนิงเนาะ
โดย
สิน้ำใจเล็กๆน้อยๆลูกเอ้ย
โดย
เดี๋ยวมาเงี้ยไปเลยก็ได้เลขมาก
แรกมากก็เอาไปบอกให้เลย
จะผูกแต่ผายก็ได้เนาะด้วยความอันนี้เฮาก็ดีใจแล้วโอ้ยเงินทองบ่ปัญหาเนาะน้องหนิงเนาะ
เดี๋ยวมาหาไม่อยู่หรอกก็ได้มาทีเดียวมาหลายเที่ยวอยู่
โดย
นี่ช่วงเบิกซื้อดอก
อ่าเฮาก็จับบ่ได้อ่ะจะจับน้องหนิงเนี่ยสิจับต่อเด้อโดยจับต่อ
แย่เด้อ
ผูกแขนให้เราหน่อยคนให้ฮักให้แพงนั่นแหละมีแต่สิ่งดีๆเข้ามาว่าซั่นเนาะ
หักแพงเป็นพี่เป็นน้องกันน้อยเนาะ
ร้านหน่อย
เป็นลูก
ปูเราก็ปูเราเดี๋ยวไว้มีชื่อนะนี่ปูร้านหน่อยเด้อนี่
โดยโดยโดย
ปูร้านหน่อย เอฟซีมาจากฟังไทยครับปูร้านหน่อยฟังลาวด้วยครับเด้อ
เออแบบว่ามาเห็นหลายคนหน่อยเนาะ
เอาบัดนี้บัดนี้ทางอาใหญ่เพิ่นสิมีเขาบอกเขาว่าแบบ
บ่บ่บ่มีลูกแล้วบ่เคยบ่
อันนี้ก็อายเด้อดิ
คนนี้นี่ซอยเมืองต้นร้อยพันหนึ่งตะวันตะวันนะ
โอ้ขอบคุณขอบคุณเพิ่นหลาย
ซอยเมืองต้นเลยก็ก็
ใหญ่ทางอ้าย เอฟซีหลายเนาะ
เอาเพิ่นผูกแขนให้ละ
ๆโอ้มีเงินกีบเลขมาเมื่อคืนบ่
ว่าจะเป็นเท่าไหร่บ่
เท่าไหร่น่ะนับเบิ่งดู
นับไปเพิ่นได้เพิ่นบ่จักนะงงนะ
หกแสนเนาะ
จักแสนนับเบิ่งหนึ่งสองสามสี่สี่แสน
ห้าบาท
ยังได้คิดในใจว่า
ความเสียงดังให้ฟังอีกดู
เอฟซีมาจากฟังไทยเด้อปูร้านหน่อยฟังลาว
โดย
เวลาน้อยเพิ่นนะ
ไม่นุ่ม
จักเท่าไหร่เอาเป็นเงิน
สี่แสน
ประมาณหกร้อยเนาะ
สี่แสนเนาะทางอ้ายเพิ่นให้อันพอมันก็พัน
เห็นแต่ในรูปในเฟซไปในเฟซต้นแท้เลยตัวละวัน
ไปซื้อนมซื้อข้าวซื้อหยังนั่นแหละ
นกเออนกบ่ได้
ขอแต่ความสุขความเจริญเด้อ
สาธุแม่น้องล่ะ
น้องหญิงเอ้ยเจ้าเป็นสาวนวลนางนาลีบ่มีผัวให้บนน้ำทรงโง่สู้คำคำแรงเด้อลูกเอ้ยยามมื้อน้อยลองเบ่งใหญ่ย่างไปทางใดรถไฟหรือหรือเรือยนต์ยาพ่อโจรคนลายเจ้าสิไปเหนือใต้ทางใดประเทศต่าง ให้ระวังแวดล้อมตามคนสู่เงาเด้ออย่าได้อุกอังเศร้าทุกโศกในใจเด้อให้พอแต่คนจริงใจ อยู่ในประเทศนี้หรือว่าประเทศใดก็แล้วแต่ จากนี้ไปเพราะหลาย ขอคนเวียนอย่ามาตองอย่ามาไกลให้หนีไกลห่างเด้อลูกเด้อเอาแต่ความสุขเอาแต่ความเจริญเอาแต่สิ่งดีๆเข้าสู่ครอบครัวเด้อสาธุเด้อ
อ้ายเพิ่นก็เว้าเก่งเนาะสะบัวเนาะ
ใจน้ำเนาะ
ใจน้ำเด้อ
ครอบครัวของเราเนาะ มี เอฟ ซี เข้ามาเยี่ยมมายาม
มาเยี่ยมมายามเพิ่นก็บ่บ่ป้าบ่ทิ้งให้เนาะ
ก็ยังฮักยังแพงอยู่ ที่จะให้ น้องเพิ่นได้เนาะน้องหนิงกับ
ป้าอ้ายเพิ่นอวยพรเมื่อกี้น่ะ น้ำตาแทบจะ
เป็นบ่ล่ะ ขอบคุณขอบคุณอ้ายเพิ่นเป็นบ่อ่าขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณขอบคุณแม่ล่ะ
อย่าเว้าบ่ได้บ่ล่ะเออเว้าบ่ได้บ่เป็นหยังนะ
กำลังปลื้มอยู่กำลังปลื้มอยู่กำลังปลื้มอยู่
ทางน้องนี่
อยากก็ดีใจแน่เลยก็อย่าเว้ามาอย่าน้ำตาไหลนะ
แม่น อันนี้เป็นทุกคนหรอก ว่าตั้งฟังลาวฟังไทยเป็นเบิด
เพราะว่าตื้นตันใจได้เนาะ
แม่
อันนี้ซอยเป็นต้นให้ก่อนนะหลานเด้อ เออตอบมาเรื่อยๆผ่านมันก็มีไปแวะ
อีแม่เฮาไปใส่กะลูก
เพิ่นไปซีเขา
โอ้ไปซื้อเขาอยู่
โดย
ไปพวกอีพ่อก็สิครับก่อนเด้อ เออให้มีโชคมีไส้นะลูกเด้อ
เดี๋ยวนาจะไม่เป็นตรงไก่
เพราะว่าน้องเพิ่นก็ยิ้มออกแล้วเนาะเพราะว่าเพิ่น
ยังที่นี่ยังขนาดเลย
ที่ต้มไก่แต่ว่าขอบคุณขอบคุณทั้งให้เป็นอะไรเนาะที่ว่าไปเข้ามาเยี่ยมมายามทางครอบครัวของน้องนี่มาท่านครับ
ขอบคุณอ้ายเพิ่นหลายที่ว่าอินดูสงสารครอบครัวน้องหนิงกับเขาและเวียนเขามาดิมาหัวเนาะ มาเป็นกำลังใจให้น้องเพิ่นสู้ต่อไปแหละ
กะทางอ้ายกะขอให้เดินทางปลอดภัยเนาะไปทางใดกะมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองเด้อพอเด้ออ้ายเด้อเนาะกะทางเฮากะบ่มีหยังหลายด้วยความ ปลื้ม นี่เนาะ
เดี๋ยวว่าดีใจเนาะ
ดีใจ
เนาะก็ขอให้อ้ายเพิ่นเป็นน้ำใจเดินทางคนตลอดปลอดภัยเด้ออ้ายเด้อ
กะ งานการเจริญกะอ่างานการที่เพิ่นเฮ็ดกะให้เจริญ
ตาดีใจแฮงเนาะเว้าจนบ่ถึง
เอาพี่ๆถึกๆไปตื่นเต้นเด้
ที่เพิ่นปะบ่ทิ้งน้องเน่งเนาะเพิ่นก็มาเยี่ยมมายาม
เด้อ
พรปากเด้อ
เนาะ
โดยการอวยพรบ่เก่งไงเนาะก็บ่เป็นหยังเนาะ
จำเขาเว้าได้แน่
โดย ขอบใจหลายๆอ่ะทางเฮากะ ไม่ได้จะ
โอเคบัดนี้เนาะทางเราก็จะได้ขอจบคลิปลงก่อนพี่น้อง
โดย จบคลิปกันเด้อ
ลงนั่ง
สบายดี สบายดีเด้อ
สบายดี
เองบ่สุขสุขคน
ดีใจหลายๆได้มาพอมานะ
ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องป้าทางยูทูบเพิ่น เต็มเพิ่นว่าบุญเนาะเฮือน ตัวหน้าเฮือนน้องหนิงเนาะ ก็ดีอกดีใจน้ำน้องหนิงเนาะที่ว่า ทาง เอฟ ซี ไทยเนาะเพิ่นก็ บ่ได้ปะบ่ได้ถิ่มน้องหนิงเนาะเพิ่นก็มาเยี่ยมยามถามข่าวเนาะเพิ่นเห็นครอบครัวน้องหนิงมี มีข่าวให้เนาะเพิ่นก็มาเยี่ยมยามถึงบ้านถึงซองเนาะเพิ่นก็ผูกคอต่อแขนให้ แล้วก็ดีอกดีใจน้ำเพิ่นเนาะ
ที่ว่าแบบว่า
ทางความรู้สึกสาวบุญตาเนาะ
อ่ะเพราะว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ได้สูญเสียพี่นางเนาะหรือว่าพี่สะใภ้เด้ก็ยังมี เอฟ ซี ไทยอะนะมา
ก็ดีใจเนาะ
มายามทางเฮาก็ดีใจเว้าจนบ่ออกเนาะ
แม่คิดว่า
เจ้าก็ดีใจแล้วว่ะ
ดีใจสาวบุญตา
คิดว่าบ่คือกันสาวบุญตาเจ้าได้ยินเสียงข่อย ข่อยดีใจหลายข่อย
เนาะโดยขอบคุณขอบคุณเพิ่นก็จนเว้าบ่เป็นเนาะเฮาก็
แม่น
เนาะบ่ผิดบ่ถูก
แม่น
ก็ขอโทษขออภัยเนาะอ่ะก็บ่เป็นหยังไทยกับลาวกับพี่น้องกัน เข้าไปเฮาก็ไปหาเพิ่นคือเก่าเนาะเจ้าสิไปนำข่อยอยู่บ่
ไป
โอ้ไปซะโอเคซะเนาะ
ข่อยไปทุกเมื่อ
โดยโดยไปซะทาง
ไปตามหลังเจ้า
เมื่อเด้อพี่น้องเด้อโดยสบายดี
โดย สบายดี สว่างก็สิขอจบคลิปเพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องก็ขอบุญขอบคุณที่พ่อแม่พี่น้องเข้ามารับชมคลิปของสว่างเด้อเนาะสว่างก็บ่มีหยังตอบแทนเนาะมีแต่ อวยชัยอวยพรให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ สบายดี